6 กรกฎาคม วันหวยออก ยายซื้อเลขตัวใดก็
ซื้อตาม โอ้ย ซื้อหยังสิ
ตัวใด ตัวใด
408
408 อ๋อ ซื้อตามที่บอกสิ
เออ เท่านั้นละ
เออ ซื้อกี่บาทล่ะยาย
10 บาท
10 บาท ไม่น่าออกสิได้จักบาท
ถ้าออกก็ได้หลายอยู่เนี่ย
ได้เป็นพันบ่
คันได้โต๊ดมันซื่อๆ นั่นได้ 800 ถ้าตรงก็ได้หลายบาท ได้เป็นหลายพัน
โอ้ หลายพันเตะ อ๋อ ขอให้ยายโชคดีนะ พอดีคุณครูฝันว่า ฝันเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ ฝันว่าขึ้นรถโดยสารแล้วทีนี้ไม่มีเงินค่ารถ ไม่มีเงินสด ก็เลยบอกว่าโอนได้ไหม คนขับรถก็เลยบอกหมายเลขบัญชี บอกสามตัวว่า 408 หมายเลขบัญชีบอกเท่านี้แหละค่ะ แต่ว่าคุณครูไม่ซื้อหรอก คุณครูกลัวเสียเงิน ถ้าไม่ถูกเสียดายเงินค่ะ แต่ถ้าอยากจะให้คุณครูโชคดีจริงๆ เดี๋ยวงวดต่อไปน่าจะมาบอกอีกเนาะ งวดนี้ไม่ซื้อเพราะเสียดายเงิน ให้ยายซื้อไปก่อนเนาะ 10 บาทเนาะ เออ ยายโชคดีนะ